สวัสดีวันนี้เราจะมาเล่นเกมสี่คนกันนะ ทุกคนแต่เราเล่นแบบคนเดียว หืม เรากดไปที่เกมอ้าวกดไม่ติดกดติดแล้วอ่ะเราเล่น กดไปแบบหนึ่งคน เห็นจะมีสี่คนแต่เราเล่นแค่หนึ่งคนนะ ดูกันดีกว่า อุ้ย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 นำหน้าแล้วนะคะลาวัน เฮ้ยเก่ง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 โหสีเขียวยังนำอยู่นะ ตอนนี้นำอยู่อุ้ยเอ้าออกจากเส้นโหเหลืองกับ เหลืองกับในละเขียวเหลืองฟ้า นำก่อนนะอืม โอ้ อะไรนะเนี่ย อีกแล้วเหรออืม เราไม่น่าเลยทุกคน โอ้อะไรไปอีกไปอีกไปอีก เราต้องไปนะเฮ้ยเราเล่นก่อนนะเล่นเราโอ้ โหเราเราได้แค่สองเอง เราไปเฮ้ยโอ้ย ทางใกล้ดีแล้วนะทุกคน อีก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 อย่าเลย โอมเอ้าโอ้เราสีเขียวชนะนะ เราต้องแข่งก่อน ไม่ได้เลยโอ้สงสาร
นั่นแหละสกอตจำแม่นอยู่นะ มีกุญแจอยู่
โอ้ ไม่น่าเลยไปเฮ้ยได้หนึ่ง อ้าวโอ้ โอ้ไม่กดดีกว่า เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอจังหวะ เดี๋ยวรอจังหวะ เนี่ยอืม อืม อืมอืมโอ้อะไรเนี่ย ศาสนา โอ้อะไรเนี่ยเลิกเล่นแล้วเดี๋ยวไปเจอกันอีก อี พี สองนะบ๊ายบาย